สวัสดีครับทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโน้ตบุ๊ครุ่นนี้อัปเกรดอะไรได้บ้าง อี พี ที่ ยี่สิบสอง แน่นอนครับ อี พี นี้อยู่กับโน้ตบุ๊ก ASUS ROG Strix จี ห้า สาม หนึ่ง จี ที เอ แอล ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ที มาดูกันครับว่าโน้ตบุ๊ก gaming ที่มีสเปคที่แรงอยู่แล้วแบบนี้จะสามารถอัปเกรดเพิ่มความแรงให้เร็วกว่าเดิมไปได้ขนาดไหน มาดูกันครับ ตามสเต็ปของรายการก่อนที่จะไปดูว่าอัปเกรดอะไรเพิ่มเข้าไปได้บ้าง ใส่อะไรเพิ่มเข้าไปได้บ้าง เรามาดูสเปคเดิมๆของเขากันก่อนครับ ซี พี ยู ที่เขาให้มาเป็น Intel Core ไอ ห้า Gen เก้า หรือว่า ไอ ห้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ เอส วิ่งอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แรมให้มา แปด กิก ดี ดี อาร์ สี่ บัส สองหกหกหก อัปเกรดแรมได้สูงสุด สามสิบสอง กิก Storage หรือว่าพื้นที่จัดเก็บข้อมูลให้ เอส เอส ดี ขนาด เอ็ม ดอท ทู สองสองแปดศูนย์ พี ซี ไอ อี เอ็น วี เอ็ม อี ความจุ ห้าร้อยสิบสอง กิก มา หนึ่ง ตัว ในส่วนของ จี พี ยู หรือว่าการ์ดจอแยก ให้มาเป็น NVIDIA GeForce จี ที เอ็กซ์ หนึ่งหกห้าศูนย์ สี่ กิก จี ดี ดี อาร์ ห้า นี่ก็จะเป็นสเปคเดิมๆที่มากับเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดต่อไปกันเลย ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังเครื่องนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์ตามสไตล์ ASUS ROG Strix นะครับ ก็จะมีช่องระบายความร้อนเยอะหน่อย แล้วก็ดีไซน์จะออกแนว gaming นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดสติกเกอร์ที่เขาติดอยู่ด้านหลังกันครับ สติกเกอร์ที่เขาติดอยู่ด้านหลังเนี่ยจะมีรายละเอียดบอกชื่อรุ่นต่างๆ หรือว่าโมเดลของเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมกัน ที่ผมซูมให้ดูด้านบนเนี่ยจะเขียนโมเดลบอกอยู่นะครับ จะเป็นโมเดล จี ห้า สาม หนึ่ง จี แล้วก็จะเป็นโมเดลเต็มอยู่ทางขวามือ อยู่ใกล้ๆกับ serial นั่นแหละ ก็จะเขียนบอก จี ห้า สาม หนึ่ง จี ที เอ แอล ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ที เพื่อนๆสามารถดูรายละเอียดของเครื่องและก็ชื่อรุ่นของเครื่องได้จากสติกเกอร์ที่ติดอยู่ด้านหลังได้เลยนะครับ มีสติกเกอร์ Windows แท้บอกด้วย นี่ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆในส่วนของด้านหลังเครื่องนะครับ สำหรับใครที่จะรื้อเครื่องอัปเกรดเอง อันนี้ผมแนะนำให้ระวังในส่วนของสายแพร อาร์ จี บี ใต้เครื่องด้วยนะครับ เพราะว่าโน้ตบุ๊ก อาร์ โอ จี ตัวนี้จะมีไฟ อาร์ จี บี ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ อยู่ใต้เครื่อง เพราะฉะนั้นเวลารื้อเพื่อนๆจะเจอสายแพรอยู่สองเส้น เพื่อนๆจะต้องระวังนะครับ เวลางัดออกมาแล้วอย่าดึงขึ้นตรงๆเลยนะ ผมให้เพื่อนถอดสายแพรออกก่อน สองเส้นตรงนี้ที่ผมขึ้นภาพให้ดูง่ายๆแค่สองเส้น ให้เพื่อนค่อยๆถอด เมื่อถอดสายแพรออกมาแล้วค่อยๆดึง body ขึ้นเบาๆ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ดึงขาดมาหลายคนแล้วนะครับ อันนี้ในกรณีที่เราจะรื้อเครื่องอัปเกรดเองนะครับ แต่ถ้าใครดูเอาไว้เป็นความรู้แล้วก็จะไปให้ช่างทำให้เนี่ยก็ไม่ว่ากัน แต่สำหรับใครที่จะทำเองนะครับ สำหรับรุ่นนี้จะต้องระวังสายแพร อาร์ จี บี ใต้เครื่องด้วย อันนี้ผมเตือนเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย ทีนี้เมื่อเรารื้อเครื่องออกมาแล้วเนี่ยก่อนที่จะทำการอัปเกรด อันดับแรกเลยเราจะต้องถอดแบตเตอรี่ออกก่อน ทีนี้เมื่อพูดถึงแบตเตอรี่เรามาดูโมเดลของเขากันครับ โมเดลของโน้ตบุ๊ก ASUS ROG Strix เครื่องนี้จะเป็นโมเดล บี สาม หนึ่ง เอ็น หนึ่ง เจ็ด สอง หก ก็สามารถที่จะดูไว้เป็นความรู้เผื่อในอนาคตแบตเตอรี่เสื่อม เราก็สามารถที่จะเอาโมเดลตรงนี้ไปบอกร้านแบตได้ว่า ต้องการแบตโมเดลนี้จะได้ไม่ต้องมารื้อเครื่องหลายครั้งนะครับแต่ถ้าใครจะเอาไปให้ช่างทำให้ก็ไม่มีปัญหาอันนี้ช่างเขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องหาโมเดลแบตยังไงประมาณนี้ในส่วนของโมเดลของแบตเตอรี่ทีนี้หลังจากที่เรารู้รายละเอียดต่างๆของโน้ตบุ๊กเครื่องนี้แล้วนะครับผมเรามาดูในส่วนของการอัปเกรดกันว่าสามารถที่จะอัปเกรดอะไรได้บ้างสามารถที่จะใส่อะไรเพิ่มเข้าไปได้บ้างอันดับแรกเลยอันนี้ต้องย้ำจริงๆนะครับในส่วนของความปลอดภัยนั่นก็คือขั้วแบตเตอรี่เมื่อเรารื้อเครื่องออกมาแล้วเราจะต้องถอดขั้วแบตเตอรี่ออกทุกครั้งครับก่อนที่จะทำการอัปเกรดไม่ว่าจะเป็น RAM หรือว่า เอส เอส ดี อะไรต่างๆขั้นตอนนี้สำคัญเมื่อถอดขั้วแบตเรียบร้อยแล้วเรามาดูในส่วนของ RAM กันครับ RAM เนี่ยเดิมที่เขาให้มาเนี่ยแปดกิกเป็นบัสสองหกหกหกเราสามารถที่จะอัพได้สูงสุดสามสิบสองกิกนั่นก็หมายความว่าเพื่อนๆสามารถที่จะซื้อ RAM อีกแปดกิกหนึ่งตัวมาใส่บวกกับของเดิมก็จะเป็นสิบหกกิกสำหรับคนที่งบน้อยไม่ได้ต้องการใช้งานเยอะแต่ว่าต้องการที่จะอัปเกรดให้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับก็เริ่มต้นผมแนะนำให้ซื้อมาเพิ่มอีกสักแปดกิกบวกกับของเดิมแปดกิกก็จะเป็นสิบหกกิกนะครับเป็น ดี ดี อาร์ สี่ บัสสองหกหกหกนะทีนี้ใครที่ต้องการที่จะไปให้สุดอยากที่จะอัพได้สูงสุดเท่าที่เครื่องนี้จะรับได้ก็สามารถที่จะไปที่สามสิบสองกิกได้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะถอดแปดกิกตัวเดิมออกจะเอาไป turn หรือว่าจะขายหรือจะเก็บไว้เป็น spare ก็ได้นะครับถอดแปดกิกตัวเดิมออกสามารถที่จะซื้อสิบหกกิกสองตัวมาใส่ได้ก็จะเป็นสามสิบสองกิกจะเป็นสิบหกกิก Dual Channel หรือว่าตัวละสิบหกกิกบัสสองหกหกมาใส่ก็ได้นะครับใส่สองตัวใส่ได้สูงสุดสามสิบสองกิกเลยอันนี้ขึ้นอยู่กับงบประมาณนะถ้าใครมีงบประมาณไหวก็ไปสุดเลยแต่ว่าใครที่ไม่มีงบประมาณเยอะขนาดนั้นก็ไปที่ระดับกลางๆก็ได้นะครับกำลังดีสิบหกกิกอันนี้ย้ำนะครับแรมที่จะเอามาอัปเกรดได้จะต้องเป็น ดี ดี อาร์ สี่ บัสสองหกหกหกใครที่ซื้อบัสสองหนึ่งสามสามมาเครื่องจะมองเห็นเป็นสองหนึ่งสามสามนะครับถึงแรมเดิมจะใส่สองหกหกหกอยู่ก็ตามเพราะฉะนั้นถ้าต้องการความเร็วเท่าเดิมเนี่ยจะต้องซื้อเป็นบัสสองหกหกหกนะส่วนบัสสามพันสองอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะใส่ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่า ซี พี ยู รหัสนี้ผมไปหาข้อมูลมาละไม่รองรับแรมบัสสามพันสองนะครับแต่ถึงใครเอามาใส่และเปิดติดก็น่าจะเข้าได้แค่ BIOS เท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะเข้า Windows ได้นะก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของ RAM ทีนี้เรามาดูในส่วนของ เอ็ม ดอท ทู เอส เอส ดี กันครับ เอส เอส ดี ขนาด เอ็ม ดอท ทู ที่เขาใส่มากับเครื่องเนี่ยให้มาห้าร้อยสิบสองกิกใครที่เพียงพออยู่แล้วก็ไม่ต้องอัพเพิ่มนะครับก็เพิ่มแค่แรมอย่างเดียวก็พอแต่ถ้าใครต้องการพื้นที่จะเก็บข้อมูลที่เพิ่มขึ้นและยังเป็น เอส เอส ดี เอ็น วี เอ็ม อี พี ซี ไอ อี ขนาด เอ็ม ดอท ทู อยู่ก็สามารถที่จะถอดตัวเดิมออกสามารถที่จะซื้อ เอส เอส ดี ขนาด เอ็ม ดอท ทู ขนาดความจุที่เพิ่มสูงขึ้นไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเทราไบต์ สองเทราไบต์อะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับงบประมาณเหมือนกันนะครับยิ่งความจุเยอะก็ยิ่งมีราคาที่สูงมากขึ้นแต่ถ้าใครซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับเพิ่มความจุขึ้นจะต้องลง Windows ใหม่ด้วยนะเพราะว่า Windows จะอยู่ที่ เอส เอส ดี ลูกเดิมถ้าใครถอดตัวเดิมออกจะต้องลง Windows โปรแกรมใหม่ด้วยแต่ถ้าใครไม่ต้องการที่จะลง Windows โปรแกรมใหม่ก็สามารถที่จะใช้ตัวเดิมไปได้เลยนะครับเราสามารถที่จะซื้อ เอส เอส ดี ขนาด สองจุดห้า มาใส่ได้นี่เขามีช่องให้ใส่อยู่ข้างๆกับสล็อต เอ็ม ดอท ทู เลยนะครับผมจะเป็นช่อง Hard Disk สองจุดห้า หรือว่า เอส เอส ดี ขนาด สองจุดห้า ก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้นะครับใครที่มีงบน้อยก็ไปที่ Hard Disk สองจุดห้า นะครับความจุก็เลือกเอาตามการใช้งานของแต่ละคนได้เลยแต่ใครต้องการที่จะอัพความจุเพิ่มขึ้นและต้องการความเร็วด้วยก็สามารถที่จะซื้อเป็น เอส เอส ดี ขนาด สองจุดห้า มาใส่ได้เช่นกันนะครับเขาจะมีปลั๊กหรือว่าเขี้ยวล็อกสายแพรตรงนี้อยู่อันนี้ผมไม่รู้เขาเรียกกันยังไงนะก็คือผมจะเรียกว่าปลั๊กหรือว่าเขี้ยวล็อกสายแพรนะครับแต่ว่าสายแพรเนี่ยเขาจะแถมมาให้อยู่ในกล่องนะครับจะไม่ได้ใส่มาให้ในเครื่องนะครับเพื่อนๆดูให้ดีนะใครที่ซื้อมือหนึ่งมาเองเนี่ยไม่ได้ซื้อมือสองมาเพื่อนๆสามารถที่จะไปดูที่กล่องได้เลยนะครับก็จะมีสายแพรประมาณนี้ที่ผมขึ้นภาพให้ดูนะครับจะเป็นสายแพรฮาร์ดดิสก์ สองจุดห้า หรือว่า เอส เอส ดี ขนาด สองจุดห้า อะไรก็แล้วแต่นะครับขนาด สองจุดห้า ใช้ด้วยกันได้นะครับก็คือสายแพรจะเป็นลักษณะแบบนี้เพื่อนๆสามารถที่จะเอาออกมาจากกล่องโน้ตบุ๊กที่เราซื้อมาตอนแรกอ่ะมันจะมีสายแพรแถมมาให้เขาจะไม่ได้ใส่มาให้ในเครื่องนะครับสามารถที่จะเอาสายตรงนี้มาใส่เพิ่มเสียบที่ปลั๊กสายแพรฮาร์ดดิสก์ตรงนี้ได้เลยนะครับที่เขาจะสกรีนว่า เอช ดี ดี นะครับก็สามารถที่จะเสียบตรงนี้แล้วเอา เอส เอส ดี ที่เราซื้อมาใหม่เนี่ยเสียบตรงนี้ได้เลยแล้วก็ใส่ที่ตำแหน่งนั้นได้เลยนะครับก็จะมีถาดฮาร์ดดิสก์หรือว่า เอส เอส ดี เรียบร้อยนะครับสามารถที่จะขันน็อตออกสี่มุมตรงนี้ได้ก็สามารถที่จะใส่ได้ส่วนใครที่ทำเองไม่เป็นก็สามารถที่จะยกไปให้ช่างเขาทำให้ก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวก ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับรายการโน้ตบุ๊กรุ่นนี้อัปเกรดอะไรได้บ้าง อี พี ที่ ยี่สิบสอง กับโน้ตบุ๊ก ASUS ROG Strix จี ห้า สาม หนึ่ง จี ที เอ แอล ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ที ใครที่มีคำถามหรือว่าคำแนะนำก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมก็จะมาอ่านแล้วก็มาตอบคำถามมาให้เพื่อนๆทุกคนนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันกับคลิปหน้าสวัสดีครับ